ไม่ทุกคน คือตอนนี้ ทุกคนคงจะไม่รู้หรอกครับว่า ผมใช้ปานได้ ใช่ เปลี่ยนปาน ช่วย ใช่แล้วผมก็ทำการใช้ปาน และนี่คือมอดดับค่าของนั่นเองนะ คือปานเดียวอะสามารถเป็นได้หลายปืนเลยใช่ปะ แต่ต้องใส่ปานก่อน คือนี้ตอนแรกเป็นปานนี่นะนะ เป็นปานนี่นะ อืมแต่คือปานไม่มีการตัดต่อเลย อืม อย่างวันแม่ตายก็ลืมก็คือชื่อปานก็บอกด้วยนะ ตั้งแต่ปานแรกจนปานสุดท้ายเลยนะ ผมมัน ไม่ได้เก่งเรื่องแบบภาษามาก อันนี้เป็น เฮ้ย อ๋อเขาให้ทำอย่างนี้เหรอ เฮ้ย อะไร อือ วิธีการลงเดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ นี่นะ แล้วขอใส่ปาน ก็คือเราก็แค่แบบมันก็เหมือนแต่มันเหมือนไม่ได้เสียอะไรเลยนะเนี่ยทุกคนเห็นปะ แต่ถ้าย่อปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนปานให้เองอะไรนะเห็นปะ แล้วเราเห็นไหมตรงกลางเนี่ยผมวงกลมให้ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ เนี่ยตรงเนี้ย มันชื่อปานอยู่นะแต่ผมอ่านไม่ออก ภาษาอะไรไม่รู้อะ ซึ่งที่เสกง่ายๆ สกินเดี๋ยวผมค่อยสอนลงหลังทุกคน แต่เดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลย ไป จากแรกให้ท่านผู้ชมโหลด ไฟล์ดับค่าส่งมานะครับ ของผมจะเป็นชื่อไฟล์นี้เนาะก็คือเราจะลงแบบ แบบไหนก็ได้เนาะ ถ้าเราจะลงอะนะ แต่ผมจะเอาเป็น add-on อันนี้เนาะที่ผมใช้ ในคลิปนะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากใช้ add-on อื่นอะ อย่างเช่นเป็น add-on ดับค่าสูงเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ add-on นี้ก็แล้วแต่ ผมก็ขอไม่ทิ้งลิงก์แล้วกันนะ โอเค กด แล้วถ้า ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้เพิ่มเติม แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่แค่นั้นแหละ จากนั้นทุกมันก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้ นะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเกลียดไม่ชมก็ กดแตกไฟล์ไปที่แล้วก็กดตรงเส้นเลือกเส้นทาง แล้วก็เลือกไปที่ เกม คำว่าแจ้ง แล้วก็กดไปที่ อ่า Resource Pack แล้วก็ ดีอะไรสักอย่างอะนั่นแหละนะ แค่นั้นแหละก็เสร็จแล้วนะ เราก็ ไป รอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย